สวัสดีนะครับ สวัสดีชาว อาร์ ซี Helicopter แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามเอกสายหมุนอยู่ใน ช่วงนี้นะครับ หรือจะเป็นช่วงไหนๆนะฮะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ เช้าวันนี้นะครับก็มาบินส่งงานกับเจ้าตัว สี่สองศูนย์ นะครับ กล่องเคบาน้ำเงินของลูกค้าภาคใต้นะครับ ชื่ออะไรจำไม่ได้ละ แต่ติดๆอยู่ในปาก <laughs> ลำนี้ก็ทำเสร็จเมื่อคืนแต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่ผมเปลี่ยนเลยอ่ะก็คือทั้ง head เลยนะฮะ นะครับ head head นี่เปลี่ยนแบบว่าทั้งตัว center นะครับ แล้วก็ grip blade ซ้ายขวาด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว arm grip blade ด้วยนะครับ ที่ที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าโหของเขานี่ช้ำมากเลยนะฮะ เพราะว่า ดูแล้วมันมีการตกบ่อย แล้วก็เขาได้ทำการแปลงหัวน็อต spindle ข้างในด้วยนะฮะ ก็เลย ผมก็เลยเปลี่ยนทั้งชุดให้เลยนะครับ เพราะว่าตัดปัญหาไปเลย ง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าดูแล้วนะ grip blade เขาค่อนข้างจะเบี้ยวด้วยนะครับ ที่เป็นสีดำอันนี้อันนี้เขาขอให้เป็นเปลี่ยนเป็นสีอลู แล้วก็ ชุดหาง นะครับ เดี๋ยวฟินตั้งจะต้องเปลี่ยนนะครับ ฟินตั้งยังไม่ได้เปลี่ยน เมื่อคืนทดสอบบินละ แต่ว่าเจ้าของ เจ้าของฮอเนี่ยไม่เห็นนะฮะ เพราะมันมืดแล้ววันนี้เช้านี้ผมก็เลยว่าจะมาบินรีวิวให้ดูแค่นิดหน่อย แล้วก็ส่วนตัวแกน tail หางหลังนะฮะ ก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนอีก เพราะว่าแกนของเขาเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่แหละ แต่ว่าเขาให้ผมเปลี่ยนนะฮะ เพราะว่ามันมีการ มีการยำยำรูนะครับแบบนี้ นะครับ เอาสว่านเจาะรู เนี่ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูอาการบินกันเลยนะฮะ กับ Devil สี่สองศูนย์ วิทยุที่ใช้นะครับก็เป็น Radio Link เหมือนเดิม ช่วงนี้ Radio Link มาแรงนะฮะ ก็เปิดวิทยุแบบนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมถึงเป็นแบบนี้นะฮะ ดูสิฮะ เนี่ย ทั้งที่ปกติมันมันจะอยู่อย่างนี้นะ หรือว่ากลับด้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยสองข้างเลย สองข้าง เออ ข้างนี้ไม่เป็นนะฮะ โอเค เปิดวิทยุแล้วนะครับ ก็ตัดโฮนเข้ามาตัวนี้ เสียบแบตนะครับ เสียบแบต ตอนแรกมันมีอาการหางโบกนะครับ แล้วก็สั่นกระพือทั้งลำเลยนะฮะ โหแบบไม่น่าให้อภัยนะฮะ ก็เลยมาแก้ให้ ตอนแรกคิดว่าผมจะแก้ไม่ได้นะครับ แต่ก็แก้จนได้นะฮะ บิน hop นิ่งๆ วันนี้ผมไม่ได้ใส่หมวกบินนะฮะ ก็เดี๋ยวว่าจะบิน hop นิ่งๆให้ดูแล้วกันนะ นี่ครับพร้อมขึ้นมาแล้วนะครับ นิ่งกริบเลย อาการโบกหายไปหมดแล้วนะฮะ เมื่อกี้ผมลองหมุนแล้วก็หมุนอยู่ในแกนดีนะฮะ หมุนนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะฮะ โห ขี้ฝุ่นเยอะมากตรงนี้ ผมดูแล้วกล่องเคบาร์มันจะเหมือนกับว่ามันใช้โดนใช้งานมานานนะครับ มันจะออกแบบ อ่า ไม่ค่อยจะปึกเท่าไหร่นะฮะ ถ้ามีงบประมาณก็เปลี่ยนกล่องก็ดีนะครับ เพราะว่ากล่องมันโดนทั้งตกทั้งอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างนะฮะ เหมือนกล่องมันไม่ค่อยไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ แต่ก็พอพอเล่นได้นะครับ อาการมันไวนะครับ นะครับ เวลาเราหมุนช้าๆมันก็จะหมุนอยู่ในแกนนะครับ อาการหางโบกไม่มีแล้วนะครับ จบไปละ หางหายโบกแล้วนะฮะ นิ่งกริบเลยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวลงจอดเลยนะฮะ ฮอลำนี้นะครับ เวลาที่เราลงจอดนะครับ อ่าขาสกีมันจะเป็นโหลดเตี้ยนะครับ มันจะเป็นของก๊อบบินปลั๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดึงปลั๊กออก แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดวิทยุนะครับ ก็บินแล้วนิ่งนะฮะ กับชุด head ที่เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ก็เหลือแต่แกน tail หางหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เย็นนี้กับตัวฟินตั้งด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ test บินอีกทีหนึ่ง แต่ว่าก็จะไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วล่ะ เพราะว่ามันจบไปแล้วนะครับสำหรับลำนี้ ก็ยังไงก็ต้องนิ่งอยู่แล้วนะครับลำนี้ก็คือมามาบอกว่าเออฮอของคุณเนี่ยบินได้ปกติแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยก็คือแต่ว่ากล่อง K-bar เนี่ยมันผ่านการแบบฮอตกมาหลายเที่ยวหรือเปล่า แต่ก็บินได้นะ แต่คือว่ามันก็ปกติแล้วเนี่ยพอเวลาเราเราเราบังคับฮอเนี่ย ถ้าเราปล่อยวิทยุนิดนึงอ่ะมันจะแบบเหมือนว่ามันจะมันจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันมันจะออกย้วยๆนิดๆนะฮะ คือกล่องอ่ะเซนเซอร์มันเริ่มแบบมันเริ่มถดถอยแล้วนะฮะตัวเซนเซอร์มันเนี่ย คือมันมีอายุการใช้งานนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยนะครับ เราใช้มาหนึ่งปีสองปีอย่างเงี้ย เราตกกี่ครั้งอะไรเงี้ย กล่องมันก็มีโอกาสที่มันจะเอ๋อได้นะฮะ ก็แต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่ แต่พอเวลาช่วงที่เดินหน้าโยกหรืออะไรเงี้ย คืออย่าไปโยกจนเยอะเกินไป คือสะกิดแค่นิดเดียวพอนะฮะ ฮอก็ไปแล้วนะครับ แต่ก็พอพอได้อยู่ อ่ะโอเคสำหรับเออแล้วมีใบหางหลังด้วยนะครับ ที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ ใบหางหลังของของคุณที่สั่งมาจาก Lazada ที่เป็นสีดำโอ้โหแข็งโป๊กเลยนะฮะ มันไม่มีความอ่อนแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยทีนี้มันยังมีแบบว่าเนี่ยยังมีความยืดหยุ่นอย่างนี้บ้างนะครับ แต่ว่าไอตัว ตัวใบหางของคุณที่ ที่ที่ที่เอามาใส่เนี่ย มันแข็งมากนะครับ มันแข็งเหมือนเหมือนแบบ เหมือนไม้กระดานอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ มันมันก็เลยหางมันก็เลยแบบโบกนะฮะ ไม่ใบหางไม่ได้มาตรฐาน ผมว่าน้ำหนักไม่เท่ากันด้วยนะครับ แต่ผมก็ แต่ผมก็เปลี่ยนมาให้เป็นแบบนี้ละ โอเคจบละนะครับอ่ะชุดไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ Hobby Wing อันนี้จะเป็นตัวโอ้ใส่ร้อยแอมป์เลยนะฮะตัวนี้ แล้วก็เอ้ยแปดสิบแอมป์โทษทีนะฮะ เป็นแปดสิบแอมป์ speed ยกพีทเป็นของการ์ดนะครับสามตัว กล่อง K-bar น้ำเงิน แล้วก็ กันหางเป็น เค เอส ที ห้าหกห้า นะครับ ครับสำหรับในวันนี้ก็มาบินส่งงานเรียบร้อยกับ สี่สองศูนย์ นะครับ แล้วเดี๋ยวลำต่อไปก็จะเป็นตัว Schweizer สามร้อย ซี นะครับ ก็จะได้เหลือแต่เพียงแค่เปลี่ยนตัว one way วันนี้มาแล้วล่ะนะครับ เปลี่ยน one way เมื่อวาน speed มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้แล้วก็มารีวิวบินให้ดูนะครับ เป็นกล่อง เอช วัน Box นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากได้เฮลิคอปเตอร์สักลำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่สองศูนย์ สามแปดศูนย์ สามหกศูนย์ นะครับ หรือว่าจะเป็นออนไลน์ก๊อปบินอะไรก็แล้วแต่ผมจัดได้ทุกรูปแบบนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ